เราปฏิบัติเอง เริ่มมีความกล้าขึ้นมานะครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากกลุ่มที่ห้า ชื่อกลุ่มว่าหัตถชัยค่ะ นำเสนอนะคะ ลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน กับงานจิตอาสาเพื่อช่วยเหลือประชาชนค่ะ
มีการเขียนกันด้วยครับได้นะครับได้ได้
ข้อหนึ่งนะคะ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ข้อสองบริจาคโลหิต ข้อสามช่วยคนในชุมชนจัดกิจกรรมหรือประเพณีต่างๆ ข้อสี่ปลูกต้นไม้หรือช่วยกันอนุรักษ์ป่าไม้ ข้อห้าบริจาคสิ่งของให้คนยากไร้ ข้อหกช่วยเหลือคุณครูเวลาทำกิจกรรม ข้อเจ็ดให้อาหารสัตว์จรจัด ข้อแปดช่วยเหลือคนแก่ข้ามถนนหรือคนพิการ ข้อเก้าทำความสะอาดบริเวณ